ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่อย่างด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ฮัลโหล test วันเดือนปีหนึ่งสองสาม บ้านคลองพุทธอันแสนอบอุ่นของพวกเราได้เห็นเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้น
ตอนหลุยส์จับปลายักษ์ได้ ผู้ใดจะไปเชื่อว่าข้างในจะมีเด็กน่ารักน่ารักอยู่ด้วย
นี่บ้าจริง เจ้าพวกคนเถื่อนงานหัวเราะเยาะข้าดีนัก
ถ้างั้นอาตมาขอตั้งชื่อค่ายนี้ว่า ค่ายเพื่อการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยค่อยๆละลายพฤติกรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบและสันติ หรือเรียกสั้นๆว่าคพกรรพกยรกสรส
เออเออ นี่สั้นแล้วเหรอขอรับเณรปัน
คือ
นี่เจ้าอ้ำอึ้งอันใดกัน
ก็ได้ ข้ากินเข้าไปคำแรกแล้วก็อยากจะถุยทิ้งแต่ก็เกรงใจข้าว่าเจ้าเลิกทำเถอะนะอาหารรสชาติเช่นนั้นน่ะผู้ใดกินเข้าไปคงไม่ไหวดีนะที่ข้าได้ส้มล้างปาก
เอาละพวกเรา
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเสียสละยิ่งชีพ
เรื่องความไหวข้าก็ไม่แพ้ใครหรอก
ทุกคนทุกเมืองต่างมีทั้งข้อดีข้อเสีย ยากจะวัดว่าเมืองใดหรือผู้ใดดีกว่าผู้ใด
สิ่งที่สำคัญคือขอแค่พวกเราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันเข้าใจกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
คอยเติมเต็มสิ่งที่คนอื่นไม่มีและอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเท่านั้นเองเจริญพร
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า